พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ในวันพุธรับเท่านี้ประกาศกโยเอลเตือนให้ประชากรของพระเจ้าต้องกลับใจจากการทำบาป พวกเขาควรมีการดำเนินชีวิตที่แสดงถึงการกลับมาหาพระเมตตาของพระเจ้า เพราะไม่มีใครจะล่วงรู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าจะทรงกระทำ ดังพระวาจาที่ว่า ใครจะรู้ได้ พระองค์อาจจะทรงเปลี่ยนพระทัยสงสาร กลับมาประทานพระพร เพราะพระเจ้าทรงทำเรื่องอันน่าประหลาดใจได้เสมอ ซึ่งในเวลานี้คือการอวยพรสำหรับผลิตผลต่างๆ และเขาทั้งหลายจะสามารถนำมาถวายพระเจ้าได้ ที่เป็นการกลับมาหาพระองค์ หลังจากที่เกิดวิกฤตจากการที่พระเจ้าทรงพิพากษาลงโทษ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญคือ พวกเขาต้องสำนึกตนใช้โทษบาป ในวันพุธรับเท่านี้จึงมีเจตนาให้คริสตชนได้ตรวจตามองดูบาปในชีวิต เพื่อจะเปลี่ยนแปลงกลับใจและรับพระเมตตาตลอดเทศกาลมหาพรตคริสตชนได้รับการเชิญชวนให้ติดตามพระเยซูเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ทรงต้องการบังคับใครให้มารักพระองค์ พระองค์จึงทรงปฏิบัติต่อเราอย่างสุภาพอ่อนโยน ดังที่เปาโลก็ได้ทำหน้าที่และขอร้องคริสตชน ให้มีความปรารถนาที่จะรักพระองค์เหนือสิ่งทั้งปวง หันออกมาจากบาปและคืนดีกับพระเจ้า เพราะการไม่กลับใจถือเป็นการปฏิปักษ์กับพระเจ้าที่จะต้องถูกพระองค์จัดการ สิ่งที่คริสตชนต้องสำนึกคือ เมื่อได้รับการบอกกล่าว เราต้องเห็นถึงความหวังดีนั้น เพราะสิ่งนี้เป็นความปรารถนาให้เราได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์ พระองค์ประทานพระเยซูเจ้ามารับบาป และทำให้เราได้เป็นผู้ชอบธรรม ในเทศกาลมหาพรตนี้จึงเป็นช่วงวันแห่งความรอดพ้น เป็นวันเวลาที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์กลับใจ พระองค์ทรงให้เวลาพิเศษเพื่อช่วยเหลือและนำสู่ความรอด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์โดยไม่มีขอบเขต ขอให้เราได้รับผลต่างๆและเปลี่ยนแปลงเราให้ดียิ่งขึ้น เพื่อทำหน้าที่ช่วยผู้อื่นด้วย
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งแล้วนั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด